สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนนะครับ เราอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับ กับตัวละคร Reaper ไลออนได้ไม่สิงก็ตาย ป่านะวันนี้เราจะมาเล่นจัดอันดับเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็มันอยู่ใน multiplayer นั่นแหละนะครับ ส่วนปืนนะครับที่ใช้วันนี้นะครับนี่เราไปดูกันก่อนนะจ๊ะ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปลงแมตช์นะจ๊ะ เป็น เอส เอ็ม จี นะครับ เอ็ม เอส เอ็ม ซี นะครับ นี่ที่แต่งไว้ก็หน้าตาประมาณนี้ ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ ลำกล้องปืนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็น Marksman นะครับ ใส่ red dot ตัว stock เป็น Strike Stock นะครับ ใต้ลำกล้องเป็น Tactical Foregrip นะครับ แล้วก็ magazine เป็นแบบ สี่สิบ นัดนะ perk ไม่ติดนะครับ ปากกระบอกปืนแบะปากกระบอกปืน <laughs> ปากกระบอกปืนไม่ติดเออไม่รู้จะรีบพูดไปไหนแม่มา ที่เราจะใช้วันนี้นะครับ จะเป็น เอส เอ็ม จี ทั้งหมดนะครับ ที่จะลงในจัดอันดับนะครับ จะมีตัวนี้นะหนึ่งนะครับ เอ็ม เอส เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะเอาไปใช้นะครับ ก็คือตัวนี้ตัวนี้ นี่ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ นะครับนี่จะเป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่จะเอาไปใช้นะครับ เดี๋ยวเอาไปเล่นอันนั้นก่อน เล่นทีทีละกระบอกนะครับ ก็น่าจะใช้แค่สองกระบอกนี้ก่อนนะครับ ไม่รู้จะมีกระบอกที่สามหรือเปล่า ไปลุยเราจัดอันดับบอกเลยว่าผมไม่ถนัด เอส เอ็ม จี เนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่ถนัดเลย มันค่อนข้างที่จะจวดจ้าดโอ้มาจากทางนู้นเลยเอ้ยเราต้องทำได้สิวะปาปาระเบิดติดอันนี้อีกกูเพื่อนโอ้ยิงกราดหลบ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 กายทีนึงว้าววาร์ปมาให้สวยไปเลย เดินหน้าต่อรบชั่วโอ้แม่งดีดขึ้นว่ะ รู้สึกว่าหยาบละเออสวย ข้างบนมีไหมข้างบนอ่ะฟึบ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 จวดเข้าให้ <laughs> จวดไปหนึ่งทีเออเจอจากข้างหลัง โอเค รอบแรกผ่านไป ชอบเสียงตัวละครเรามากเลย Enemy inside เสียงแบบ robot มา ไม่เปลี่ยนแหละตอนนี้แหละต่อ เราค่อยไปเปลี่ยนรอบหน้า ไป ก็ไปที่เดิมนะครับ ง้างระเบิดมาจากไกลเลยเพื่อน จวดไปหนึ่งที จวดแบบต่อเนื่อง <laughs> โอ้ยอ่ะอือขอบคุณครับเพื่อนไปเอาได้ assist ด้วยเหรอ โอเคที่เดิมที่เดิม รู้สึกว่ามันจะนัวกันอยู่แถวนี้แหละ โอเค สวยพี่สวย
Predator missile inbound.
อือหือ เรียบร้อย งานดีงานไวงานจวด จวดไหมล่ะ จวดไหมล่ะจวดไหมล่ะ ก็จวดจวดไปเลยสิครับ จวดจวดไปเลยสิครับโอ้ย เออเอามาดิครับ โดนสังหาร ทางนั้นแหละ
Hunter killer drone deployed.
คุ้งโค้งโค้ง บัม อืม
Friendly hunter killer drone deployed.
จากปาด โอ้ยหลบหลบที่โต๊ะเรีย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 ไม่ทัน <laughs> ไอ้บ้า อีกกระบอกปืนสำรองก็จวดนะให้เนี่ย ให้อันเนี้ย โคตรจวดมาเนี่ยลองใช้ ปืนปืนพก มันเป็นแบบ มันเป็นปืนพกก็แหละตำแหน่งมันอะ <laughs> เต็มเกิบ <laughs> มาเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เปลี่ยนเป็นไอตัวนั้น เอ็ม เอ็กซ์ อยู่ไหนวะ มานี่ขอลองหน่อย หน้าตามันก็ดูโอเคนะ โอเคครับไปที่แต่งไว้ก็ประมาณนี้ เนี่ย ใส่เป็น classic red dot นะจ๊ะหรือจะเปลี่ยนดีวะ เปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกัน นี่ก็เข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ทีหนึ่ง เป้าเล็งนะครับให้มันดูสดใสขึ้นนิดหน่อย ไป แค่นี้แหละ ลายลงไม่ต้องติดอะ ไป ที่เดิม เขาต้องมาจากแถวๆนี้แหละ เหมือนเดิมนะครับไฮแจ็คก็ต้องตรงนี้แหละ อืม ปั๊บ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 หลบ หลบก่อนเลย อะไรล่ะ อืม Enemy down reloading ไปเราต้องเราต้องเดินละ อุ้ยแย่ โอ้โห นายแน่มากนะที่นาย นายแน่มากที่นายใช้ sniper ทรงเก่งแท้ปะ อืมเอาตีมาช่วยเพื่อนซะหน่อย อืด เจอจังหวะแบบ เราไปยิงตัวไกลไง เราไปยิงตัวไกล ตัวใกล้เราไม่ได้สังเกต โอเคไม่เป็นไร มันก็ มันก็แค่เกมนะครับทุกคน แพ้เราก็เล่นใหม่ โหลดแป๊บ มันต้องมีตัวมา เตรียมตัวสไลด์เลยนะ เตรียมตัวสไลด์เลยนะ เออเตรียมตัวสไลด์เลยนะ อืม
Hunter killer drone on standby. Friendly hunter killer drone deployed.
ไป พุ่งพุ่งโค้งโค้งเป็นยังไงเป็นยังไงพุ่งพุ่งโค้งโค้ง <laughs> อืม ยิงแบบปัดปาด รู้จักไหมยิงแบบปัดปาดอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเพื่อน หลบโอ้โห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  สาบานว่านี่คือการหลบ <laughs> ก็มาดิครับ
Friendly Predator missile inbound.
ตอนนี้ไหม ชนะเลย โอ้ไม่ชนะโอ้โหตกใจแม่งค้างก่อน
Sentry gun ready for deployment.
เอามาดิครับมาดิครับ <laughs> สวย ภารกิจอันนี้ก็อีกนิดเดียวเอง ชนะจัดอันดับสิบครั้ง เหลืออีกสองใช่ไหม อีกสองครั้งไม่รู้จะชนะด้วยหรือเปล่าฆ่าคนด้วยโดนสังหารห้าคน โอเค ยี่สิบคน headshot ในโหมดใดก็ได้ อีกสิบเอ็ด อืมโอเคก็ไม่น่าจะ มีอะไร ไม่น่าจะยากเกินอืม ก็ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับแมตช์จัดอันดับนะครับอันนี้เอาจริงนะอันนี้เอาจริงอันนี้ไม่ได้ซ้อมนะขอบอกไว้ก่อนเอาจริงเอาจริง <laughs> ก็ใช้ เอส เอ็ม จี นะครับลองหัดใช้ไว้นะครับ เพราะว่าบางทีเล่นในโหมด Battle Royale เนี่ยกระโดดลงไปมันก็บางทีหา เอ อาร์ ไม่ค่อยเจอหรอกจะเจอพวก เอส เอ็ม จี ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกอันนึงจะต้องไปหัดเล่นจริงจังนะครับก็คือ sniper นั่นเองนะครับเพราะว่าบางทีในโหมดเอ่อ ของ เอ่อ multiplayer มันยังไม่ขึ้นมาให้เล่นไงแบบพวกแบบ กาวออะไรอย่างเงี้ยอืมมันยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันอาจจะมีแหละแต่ผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะครับเล่นปืนทั่วไปก่อนนะเพราะว่า sniper เป็นอะไรที่ไม่ถนัดนะแต่ผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละก็ย้อนดูก็ได้นะครับ ว่าการเล่น sniper ของผมมันโหดขนาดไหน <laughs> บอกเลยโหดมาก <laughs> โหดก็เหี้ยแล้ว <laughs> โอเคครับทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับเสียรักนะจุ๊บจุ๊บมบ